มีเรื่องเล่าขานอย่างยาวนานหลังจากอาจารย์ท่านหนึ่งก็เสียชีวิตนะครับ ที่โรงเรียนนี้หลังจากนั้นก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น ไปติดตามจากคุณตพิกิจพงกุหลาบเหยี่ยวข่าวราตรีคืนนี้ครับ
นี่เป็นเรื่องเล่าในโลกออนไลน์ที่กล่าวขานว่าภายในโรงเรียนและตามอาคารต่างๆของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลำพูนมีเรื่องราวสุดหลอนเกิดขึ้นกับนักเรียนทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าในอดีต คุณผู้ชมครับคืนนี้เหยี่ยวข่าวราตรีจะพาคุณผู้ชมมายังโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงบนเว็บไซต์พันทิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเรื่องราวที่ผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวนั้นได้มีการระบุไว้ว่าที่นี่มีความลี้ลับมีความอาถรรพ์บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมครับ เหยี่ยวข่าวราตรีลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนตามที่ผู้โพสต์ได้เปิดเผยไว้ ทีมข่าวเริ่มตรวจสอบตามลำดับไทม์ไลน์โดยเริ่มต้นจากอาคาร 5 ชั้นที่ 2 โดยผู้โพสต์ระบุว่าทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเพียงลำพัง ซึ่งในตอนที่ตนเองเข้าไปในห้องน้ำไม่มีใครเปิดก๊อกน้ำไว้ แต่หลังจากนั้นกลับมีเหมือนคนมาเปิดน้ำทิ้งไว้และทุกครั้งตนเองต้องออกมาปิดก๊อกน้ำดังกล่าวด้วยตนเอง นอกจากนี้เรายังได้พยายามเดินตรวจสอบโดยรอบตามที่ผู้โพสต์ให้ข้อมูลว่าขณะนั่งทำกิจกรรมหน้าห้องนาฏศิลป์ได้หันไปเห็นผู้หญิงผมสั้นสวมเสื้อเชิ้ตขาวกระโปรงสีดำเดินไปมาที่บริเวณชั้น2ของอาคารซึ่งในเวลานั้นทุกคนต่างมองหน้ากันและทั้งหมดจึงรีบกลับบ้านทันที ทีมข่าวยังได้ตรวจสอบอาคารเรียนไม้หลังเก่าที่อยู่ด้านหลังอาคาร 5 รวมถึงอาคารเรียนเก่าแก่ที่เรียกกันว่าตึก 6 ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งโรงเรียน จากการตรวจสอบพบว่าอาคารทั้งสองแห่งค่อนข้างมืดและเงียบสงัดแต่ทีมข่าวก็ยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ด้านนายดำรงกองมณีชาวบ้านในพื้นที่และมีความผูกพันกับโรงเรียนแห่งนี้มาหลายสิบปีระบุว่าสำหรับตนเองเชื่อว่าเรื่องราวที่มีการล่ำลือเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงเนื่องจากในอดีตเคยมีอาจารย์คนหนึ่งได้กินยาผิด จนทำให้เสียชีวิตที่บริเวณอาคาร 5 ชั้น 2 และตนเองก็เคยประสบพบเจอกับเรื่องราวความอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับแต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นหากมีคนลบหลู่หรือไม่ประสงค์ดีกับโรงเรียนแห่งนี้
คนโดนอ่ะมันจะเชื่อ ถ้ามึงไม่เจอมึงไม่รู้แต่กูเจอกูเคยโดนมาละสิ่งอะไรที่มันลี้ลับๆแต่ผีผมไม่เชื่อแต่วิญญาณผมเชื่อขึ้นมาอาคารไม้ อันนี้ว่าไม่ได้ขออนุญาตใส่รองเท้าขึ้นมาเนี่ย แกล่อเลยลากเก้าอี้ในดัง อาคารห้านี้มีครูคนหนึ่งนะฮะแกเสียชีวิตด้วยการอะไรนะกินยาผิดวิญญาณแกจะอยู่เนาะความที่ว่า ผูกพันมีวันหนึ่งคนคนนั้นก็ล่อเลย ส่งกาแฟล้างจานก็แก เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไม่มีใครว่า รู้ละว่าเป็นคนคนนั้นที่เสียชีวิต
ส่วนนายถวันเล็กตัวเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนระบุว่าจากเรื่องราวดังกล่าวตนเองในฐานะที่เป็นคนคอยดูแลโรงเรียนมาหลายสิบปียังไม่เคยเจอกับเรื่องราวดังกล่าวตามที่โลกออนไลน์มีการกล่าวถึงแต่หากจะมีจริงตามคำล่ำลือตนเองก็เชื่อว่าจะไม่เกิดกับคนที่คิดดีทำดี อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องราวและความน่าสะพรึงกลัวของโรงเรียนแห่งนี้อาจจะเป็นเพียงคำล่ำลือที่มีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงก็ตามซึ่งเหยี่ยวข่าวราตรีก็เป็นเพียงสื่อกลางในการร่วมตรวจสอบให้คลายข้อสงสัย และทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินและใช้วิจารณญาณในการรับชม เหยี่ยวข่าวราตรีรายงาน
ก็พาไปดูนะฮะตามที่เขาลือๆกันไปนะฮะคุณอภิกิจบอกว่าไม่เจออะไรนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่คุณลุงบอกขึ้นอยู่กับว่าคนที่เจออาจจะคิดไม่ดีกับโรงเรียนก็ได้
ค่ะ อืม อืม
เรื่องแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับครับ
ค่ะ